ับสบายดีสบายดีสวัสดีเดอ้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเอฟซีเมอร์สุขสุขคนเนาะว่าอยู่แค่ในประเทศหรือว่าอยู่ต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องเลยกะยินดีเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวสีพองแชนเนลคือเกา่าคือเดอมิมอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่นะ้นองเลยมันนี่กะได้พบพอ่อกับบ่าวสีพองคือเกา่าพ่อแม่พี่น้องเลยนะเนาะเพิ่มเติมคือคลิอคปอะไรพ่อแม่พี่น้องเลยแล้วก็อเอิยกับฝากกดไลค์เนาะกด subscribe เรียว่ากดรกระดิ่งการแจ้งเตือนเนะาะฝากเป็นกำลังใจให้บาสิพ่องในเด้อเนาะพี่น้องอยู่เบิ่งทางไหนกันฝากฝากกดติดตามเลยเนะาะฝากเป็นกำลังใจบาสิพ่องด้อ่าไม่มีบาสิพ่องกะส็อืม่าอยามัวจิตเบิ่องมาเป็นตังใดเนาะพอพี่น,อพพอน,น้องฝากฝากกันฝากกดไลค์กดับเซอไปเบิ่งติดตามส้มกันเลยว่าเป็นตังใดเนาะกับ ทักทายสบายดีสบายดีอีกเท่านึงคอยเพี่น <"So, S 2> ้องเลยเนาะตาง n g h i ệ มื่อนี like ้บ่าวสีฟองกัมาเยี่ยมบางหันสดบ่าวจิตพก่นเนาะมาเป็นจังไดงเนาะชีเดียวชีเดียวเราบ่าวเราเปยังไงถือว่าหันบ่าวจิตนี่ถือว่าใกล้สีเดียวเลยเนาะถือว่านี่จอดเล็กจะจ้าดจ้ดอยู่างเนี่ยือว่าอันนี้เป็นไม่เครื่องนะแต่เฝิ่งเนาะจะเฮ็ดแบบนั้นเครื่อง อันเจ็ใส่เครื่องคือที่ว่างเครื่องอะไรเนาะก็พักได้หันว่าจิตนี่ถือว่าเพิ่นสิปิดหันนี่แบบปิดมาเลยได้เนาะเฮ็ดพักแท้หันว่าจิตก,กับสาวินานะี่เนาะเราไปทักทายสบายดีเหม่อนกันสบายดีว่จจิตเลยเจ้าเจ้าสบายดีสบายดีเนาะทางเราก็มาในเช้าพุดเหมือนี้ไ thấy ทางพู่นกะคือ,อใช้หมวอกันเนาะพักแท้ไม่ใช่นเหุอคนโบราณเลย โอ้ยเนาะซื่อจังเด้ช่างคนนี้คือมาเช่าแท้เอ้าบอตาบอช่าโอ้ยสบายดีบอตะโอ้เจ้าเป็นช่างจอดเด็กบ่เลยนี่โอ้สบายดีอันบ้านตาเมื่อด้วว่ะโอ้เจ้าเจ้าเอ้าสิบรุกควนเจ้าใช่ช่างช่างประจำเลยเนาะแมนนี่นีประตูี่แมน โอ้สี oh, มือพันโบนี่ฮะม,มือบาตตาเนาะนี่ออ๋สุดยอดสุดยอดเนาะแตอว่าได้จักเปอร์เซ็นต์ได้หันจ้งนี่สีแล้วบอกถามมาสีแล็บวัวแต่ว่าในเรื่องหารนี่กัมีแต่อันนี้เรื่องคาจอดเพิ่มนะนี่คือเส้นวางขอบเส้นวางขอบเพิ่มตัวนั้นนี่ไง,ง,งตัวน,น,น,นั้นชื่อเอาบอหนี่ชื่ออัน oh. นี้ชื่อโอ้เนี่ยว่าสีมือบาตตาอีกนะจะ้

จะของร่ามาเลยสบายดีน้องเอ็นนะสบายดาของ้านเฮ้ยข่อบ่มาสมัยหาน้องเต้าเโดย อยมามายืนใกล้ๆกันเนยมันจะเจนเออมาแบบลายคนเาคนนบวบไปลกว่ะนะว่ามีหลายคนแ่เจ้ามาอัปเดตุเร็วโดยโดยโดยคือนได้ขายอยู่บ่ถามบุญนีได้เจ้าเจ้าไปทิชเบียกเนาะเจ้าเนาะไปตัว เี่น้องยินาขายเจ้าๆเรื่อยๆเนาะคร้องมีซมาน้ําปั่นเนาะมันฮ้อเอองนีน้ําปั่นเนาะนะ20,000 30,000นี่เนาะฮอนเนาะๆิบุญมนีโดยน่าจะเพิ่นกําลังต้มน้ําเชื่อมอยู่แล้วแล้วบ่อเพนจัดปั่นได้เชาเออเพิ่นยังแล้วกสิือของเออือแล้วิๆใส่เพิ่นเปิดอ่ามือเนาะออเปิดมมือบ่เนาะต้อง

ลูกแบบของนึงลงอมปก่อนเนาะสิคยาสเด้อเลยเด้คือว่าปีแรกก็สันะเริ่มแรกอ่ามันยังคิด่าปจ้ขายทุงเทนในมูอนี่ถุงเจ็ดพันโอ้เจ็พันเนาะบงบงกับบบงบ้องกับเป็ดนไหนอ้จ้า่วเห็นเห็นยุค่ะเเขาเอานี่แหละวะนะเอาเอาให้คนก็สี่ถุงโอ้ยได้สี่ถุง้หไปฝากน้องมะนาวกัน

เงนถอนแลัจันี่ว sure oh, ่าเงินทอนือว่ามันจะเข้ามาซื้อกอนมูจักรหนิเนาะมาแหงมาแจ่เช้านาะโอ้ยเนาะอ้ามาแหงมาใหนวจิตเช้านั้นไเดนเนเินฮะจังว่าแล้วป่อยกับบุรีมาแต่โดนเลย คอยก็ไม่าดนก่อนก็ไม่มาเด็ดแล้วแต่โดนแต่ใช่มาเยี่ยมบึงเล่ากัน่าเป็นยังไงเนาะใ้าโอ้โหโอ้แล้วว่าก็เจ้าเันเย่นข้ามาเนาะเลา่อยเรื่อยถึงที่นันจิตว่าจิตมีทอนอยู่บ่นีเลยเนาะ chào thế chào bạn chờ chờ chào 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 này số ใช่เอ็นจะพามาอยู่นี่แม่แม่ครัวอนาม่ครัวไแม่ครัวฮใช่เอ็ไปเต่นไปเต่งกับเขาเออเต้กเขามาเตรียมเนาวาน้องมึงนะ้าได้ใช้น้ำน้เสียมเล้หรือว่าน้ำเสียมนนไ่้โอ้เราลองดูฮะลองยืดเจ่าจะลองเออลองทกับบนด้เย

เอาบ่จอยจอจออจออฮะ้ไหมนั่นก็ได้สลองสีเมือนปทิดเก่อนขายเครื่องเนาะันกมานยจ้าคือว่าน้ำก้อนนี่ไปซื้อมาว่หรือว่าใส่ตู้เองนนี้ไปซื้อเอาอยู่นี่เพราะว่าตู้ช่เขายังไม่ทันมีเลยอ๋เขาก็เลยไปซื้อมาหลาย อันนี้ฮะคืออ่า้อาดิหน่อยอเอ๊ะเามีตู้ก่อนบัตเาซื้อตู้เชมากกับไฮใส่ตู้เชเนาะแล้วับมาทับเอาเออจะจะได้ักกินมนีบอเตงยังกินเงยตงกินเลินปิงปลาปิงปลาทั่วแต่เจ้าจังหวะจักจิมเมียอย่างที่จั๊จั่มเจีวเหอเออจเจะก็คือ đẹp chân thì của dịp. O, chọn dòng xiềng lắm quá, đây. đi, nó. Tân tinh bóng nó. xiềng lắm, nó. Tân tinh bóng hai nó. Tân tinh bóng hai nó. Tân tinh bóng hai nó. Tân nó. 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 อรก็ด้นี่ตัวสีเหลนรมากสนี่ไงบมั้งสีเหลสีมีั้งนะอันนี้เผือกเนาะเปือกบ่เผือกอ้แหกมันมันไห้บัจิตแต่เช่าอมันนี่เนาะแต่บัจิตรานกับัจิตพงแน่นหนเนาะจามาแหกเพิ่นมีค่าพอค่าดูค่าเนาะจิมาแหกมันมัให้แต่เช่านะแต่เช่าเออจิมบัจิตเหลี่ยนเาหน่อเนาะเด็นมากเลย เฮ้ยบ่จิตเนาะฮิตเชียได้บ่จิตได้ฮะลูกซีนไม่ได้เอาแค่ลูกั้านสองจอกแค่เดียวเลยอันแน่นบ่เอ้ามันจังเล็บบะเดียวโอ้ยผู้ขายก็ได้นาะยจอกจอกปันบะเดียวเลยจังจังจังเล็พ้อเออจังเล็บพ้อกันเนาะทำใจให้เป็นชี่เจ้าขายให้ลูกค้าท่านดอกบ่จิตแม่นจะต้องแบบเออพระเจ้าเอาเผื่อคือกันกับ À, xe chọn chọn đây. And tôi đi thôi mà bạn Oh! Oh! Tân tầm nhà là nạp. nhà để hết xa thế hơn rồi Bunyan. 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 ก็คือว่ามันมันมันฮ้นอนแตเแ่เริ่มแหละเริ่มโดยเริ่มกเริ่มช่วงช่วงเขาเปิดอ่าเปิดช<อ>ั้งแรกที่กับช่วงน้ำน้งเดือนหนาวนี่นะโอ้มันกลบยไปอยากขายบปไปขายบอดนะี้ภายในเนาะคือหนาวฮ่อนใี่โยศเป็นนั่นหมดเลยเปลี่ยนเปลี่ยนมาแล้ๆเนาะเวลาคือที่แด็ของร้านเขากือเริ่มต้นจากน้ำปั่นนะเจ้าแม่แม่ตัวการน้ำปั้น ลงมาไทยยังคือลงมามันนี่คือเปลี่ยนไปใช่ป่ะเดี๋ยวเปลี่ยนนออะไรเนาะมีหฮานตั้งเป็นของเจ้าของเนาะอีเดียวเลย ฮะโอ้สิ่ของเพิ่มอีกเจ้าชาลิเข้าไปหอ่าจักไปโอ้คันนั้นเนาะลงนคันนั้นินดนบ้าน้่้งยบ้า้ายังบอตาเพิ่งเคยเป็นช่างมาก่อนบอ้คือว่าจได้จอยัเงเคไปจอด สร้างสร้างอันนะเครื่องปั้นอขึเครื่องปั้นหอมนธรรมดาดิเครื่องปั้นาอยู่หน้านี่ยพระธดาอยู่อ๋อเนาะวันธรรมดาดเครื่องปั้นกบปนเลยจ้าเนธรรมดาดเครื่องปั้นกับปินแมนจะทมีนาเลยนักมีนาเด้มีนาสร้งเลยนะสั่งพ่อเสียว

ทางวัดจิตก็ว่าทราบว่าไปทางไหนว่าเสด็จว่ามีทางไปอยู่ถ้าจะไปทางหลงเห็น่นแหละวโอ้ขึ้นทางหลงเห็นเราเจะไปแล้วแตตามหายาดนะโอ้คิดเกาที่ว่าโมก็วันใดเนาะไม่อยู่นแต่ว่าอะไรตามหาญาติแบบว่าไปแมืองเมืองดนเดยสัตว์เป็นอยู่ฝั่งไทยอืมเป็นน้องชาวนะว่าเด็กเลยน้องสาวเป็นอยู่ฝั่งไทย พ่อแล้วบ่อพ่อแต่ฮู้บันนีเฮ่อหน้าชีนาไปบัตรประกาศนะบัตรประกาศทางการเนนะจังไว้คนแว่าหล่ผู้หลายคนกับพ่ออยู่ได้เนาะแมนแมนีรลองเสียงลองรุ่นเบิ้งรองเสียงลองเบิ้งโดยอเด้อเดียร์พ่อหัดบ้านเฮาอกระจัดลายเนาะน้ำปั่นนี่านี้เนาะนี่ลายลายเป็นเนื้อหุ้นเป็นนี่ทั้งใต้พี่กับี่แมนลายแบบน ก่อนนะน่มกระฉอดน่มห่อนมันอีกวะของพ่อพ่อได้แล้วที่ฉุดเม่กิน้วะจองใหญ่บุญมได้ปันไหมที่ว่ามันมันหราพ่อเลยพอ่อีกวะต้องอีกบ่ได้ครับมันก็าดูค้า อนาแหงมันก็ต้องจะลายวะโอ้ยเนาะจงก็จงใหญ่กว่าเลยอันนี Nacional, man, so ้จงใหญ่กว่าเลยปกตินชาเล่ะเขาชื่อจงมาอ่าพิษน้ำเนยมาจากไหนอู้ยนีไ่ลนะคือดยจพาเดก็านี่ยเห้เราพาลงไปเอาได้บุกกรนเนะโดยเนาะเช็ดเลียให้เออโดยกอดใจกอดใจบวชเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยว้ดี๋ยวนี้ เแ็นได้แับเลยเออเนาะขอบใจขอบใจทั้งัชิิร้อดิเดินดิชิมมึงก่อนไหนโอเคอยู่ปะแอยู่นอยู่วัิ่แซ่บแซบอันนี้นะคืนเนอะบ่าวเงินบ่บ่เงินนบ่าเงินจ ซึ่งแฟนแถมเงินให้พ่อมพี่เราแฟนแถมเงินให้คอยหยอกคอยหยอกฮ่าต่อต่อเปลเป็นได้แต่งกินได้แล้วบ่ถามมีนะได้เหรอเนาะเอาทางเข้ากับชิบลุบกวนเพิ่นใส่มาเนาะแต่เพิ่งถอดกินนด้บ่ค่อยกับมีเบียกไปอยู่นะเพราะคอยกินมาแล้วฮะเอากระจิกกอตัวไปหาน้องหนาวกันเด้อผมเด้อเลยแมนบ่เลยเจ้ากำลังกันอะ ที <icana S 1> <ส><ผ>มงานเนาะจ้าจ้าจ้าเจ้ากำลังมาอยู่กาอนเดี๋ยวกันอ่าแต่ไม่จะว่าไปทางไหนหรือทางปลอดภัยโดยอ่าปิดการแข่งขันทางทีมงานบางสีพรมโดยโดยเจ้าโดยโดยโดยนั่นแหละอ่ะขอว่าเล้วสบายดีเด้อวจิ้มโดยสบายดีบ๊ายบายนะ